สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม onmyoji arena นะครับนะ โอเค ไม่มีตัวอะไรจะเล่น <laughs> ไม่มีตัวอะไรจะเล่นไอตัวนี้มันเป็นตัวมาใหม่ใช่ไหมมันชื่ออะไรฟูริฟูริเดี๋ยวไปดูดิ นี่ฟูริฮะ มันคือตัวอะไรฮะ มันคือแมว หนูกระรอกจิ้งจอกตัวตัวตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ตัวตัวอะไรวะ เฮ้ย เออแต่ผมผมยังไม่เล่นแล้วกันนะ เพราะว่าไม่เคยเล่นนะตัวนี้ กดเริ่มแมตช์เลยดีกว่า ผมไม่รู้เลยผมจะเล่นตัวอะไรนะ ผมนึกไม่ออกนะ ผมขอเป็นอ่า ตอนนี้เราเป็น last pick แล้วกัน แล้ว ping นี่คืออะไรนะ ตอนกดดู ping นี่ สี่สิบแปด นะ เดี๋ยวพอเข้าเกมปุ๊บเดี๋ยวขึ้นไป สี่ร้อยแปดสิบ <laughs> เนี่ยแล้วดูสัญญาณคืออะไรเนี่ย แล้วสัญญาณทำไมมันแดงงั้นนะ สี่สิบแปด มันควรจะเขียวไม่ใช่เหรอฮะ ทำไมสัญญาณมันมิดหลอดกันนะเพื่อน <laughs> มาดูกันว่าตอนนี้เราจะได้เล่นตัวอะไรนะ แต่ผมคิดว่าคุณผู้ชมคงรู้แล้วนะ รู้จากหน้าปกคลิปนี่แหละ ช่วงนี้อาจจะเห็นผม cast onmyoji บ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่า อืม ถ้าจะให้พูดตามความจริงแล้วก็คือมันมันขายออกนะ <laughs> มันขาย มันขายออกนะ ตอนนี้ผมกำลังอ่าอยู่ในช่วงเขาเรียกไงกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างช่องนะฮะ ผมก็เลยกำลังคิดอยู่ว่า เออเราจะเล่นอะไรให้มันแบบมีคนเข้ามาดูเยอะๆดีวะ เออ แล้วก็เลยอ่าคิดอ่ากูเล่น onmyoji ก็ได้ <laughs> เคย เฮ้ยแต่ผมขอย้ำอีกทีว่าผมไม่ใช่ช่อง onmyoji นะเว้ย เออ แต่แค่แบบนั่นแหละ มันมันขายออกมันมันขายออก <laughs> เข้าใจเนาะ เออ เข้าใจมันขายมันมันขายออกอะฮะ ก็เลยอ่ะทำบ่อยๆแล้วกันนะ เพราะว่าเราจะได้มีฐานคนดูในระดับหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่างที่ว่าแหละฮะ ก็อาจจะเห็นช่วงนี้ผมลง onmyoji บ่อยหน่อยนะฮะ แล้วทำไมห้องยังหาไม่เจอไงสองนาทีแล้วอ่ะ เฮ้ยสองนาทีแล้ว อุ้ย มาแล้ว เฮ้ย ตอนนี้มี support กับ jungle แล้วก็เลนกลางแล้วนะฮะ ตอนนี้ที่ขาดคือเลนของอ่า carry และ top lane นะฮะ ซึ่งผมจะได้ไปเลนไหนกันนั่นคือแบบ เออ ฉันอยากไปเลนบน carry ผมเล่นตัวอะไรเนี่ย ผมเล่น เออเฮ้ยฟุตฟุตะฟุตฟุตากุจิดีกว่าฮะ เพราะว่ารอบแล้วเราอยู่กับน้องเขานะ ตอนผมเล่นน้องซาโตรินะ ผมจำได้ว่าผมอยู่กับน้องเขาอยู่นะจำได้จำได้ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะผมจะเล่นน้องเขากันแล้วกันนะฟุตากุจินะเฮ้ยเดี๋ยวผมใช้เซตตัวเองก่อนมั้งเซตเซตตัวเองที่ว่านี่มันมีอะไรบ้างอ่ะคุณใช้เซตเซตโยโตฮิเมะแล้วกันเออนี่แหละใช้เซตโยโตฮิเมะนี่เขาเรียกว่าการพัฒนาเขาเรียกว่าการมีเซตเป็นของตัวเองบ้างยังไงล่ะทำไมรู้สึกช่วงนี้เหมือนพูดไม่ค่อยชัดเลยรู้สึกพูดแบบติดอ่างมากเลยฮะโอเคนะฮะสำหรับน้องคนนี้นะ skill หนึ่งนะจะเป็นการปา skill บอลออกไปนะข้างหน้าทำให้สร้างความเสียหายนะฮะส่วน skill สองเป็น skill กระโดดฮะแล้วก็ skill สามเป็นอ่าอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเดี๋ยวจิ้มน้องก่อนเออเนี่ยน้องกดจิ้มแล้วนี่ชูนิ้วให้ด้วยเป็นไงเรานิ้วโป้งนะฮะแล้วเดี๋ยว passive เขาคืออะไรวะเออเดี๋ยวปล่อย skill หนึ่งให้ดูก่อนนี่ skill หนึ่งเป็นอย่างนี้นี่ปล่อยเค้กเข้าไปอัดหน้าเข้าเออ passive น้องเป็นอะไรวะ <laughs> passive น้องเป็นอะไรวะปล่อย skill หรือทุกครั้งเออช่างมันแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวไปอ่าน passive เอาเองนะฮะบอกแล้วไม่ใช่ช่องรีวิวเพราะฉะนั้นไปอ่านเอาเองนะ <laughs> อุ้ยลัดคลิปยังไม่ได้เลยเพื่อนอุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยเรา first blood ไปแล้วฮะเมงเลกิของเราเราก็อย่าไปน้อยหน้าเขาฮะ last creep ให้มันได้บ้าง เออสวย stun ในบ้านนั่นแหละสวยสุดยอดโอ้โหถือว่าได้กันไปคนละหนึ่ง kill นะช็อตนี้ ฟุตาคุจิน้องฟุตาคุจิ ฟุตากุจิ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  ชื่อน้องเขาอ่านยากอะเดี๋ยวก่อนท่องแป๊บนะ เฮ้ยแล้วเขาเดือดอะไรกันอะเลน เฮ้ยจังหวะนี้แหละบับบับเรียบร้อยเรียบร้อยอีกสักหนึ่งทีไหมอีกสักหนึ่งทีไหมอืออือช็อตนี้กูคิดว่ากูหิวกูหิวข้าวมาก <laughs> หิว โคตรหิวเลยแม่งเลย อุ้ย น้องซับเวลหกแล้วยังเวลห้าเลยแย่แล้ว ตีป้อมตีป้อมต่อเฮ้ยอย่าแลกอย่าแลกมันกระโดดมาทิ่มหน้ากูแล้วมั้งนะชิบหาย เฮ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามาเนี่ยเนี่ยเขาเก่งเขาเขาเก่งมากตอนอยู่ในหญ้าน้องน้องมึงดูเลือดกูด้วยเฮ้ย <laughs> มึงรักกูจริงปะเนี่ยผมอัพ passive นำแล้วกันนะเพราะว่า skill สามมันอ่าถ้ามันฆ่าได้มันกระโดดได้เรื่อยๆอ่ะผมว่าไม่น่าจะจำเป็นเท่าไหร่น่าจะเหมือน skill สามทิตาน่าไม่น่าอัพเยอะถูกต้องไหมใช่ป่าวะหรือคิดเองเฮ้ยจังหวะเนี้ย ulti ใส่น้องปูจังหวะนั้นกูต้องได้ assist หรือไม่ก็ได้ฆ่าสักหน่อยแล้ววะ เออได้ฆ่าช็อตนั้นเออสวยเลยสวยเลยเออยังไงไม่ได้ไม่ได้เลยเลย <laughs> ไม่ได้เลยเลย <laughs> เฮ้ยทำไมเป็นงั้นน่ะไม่จริง โดน ulti ผมไปต้องสามนัดไม่ตายอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อะไรมันจะถึกปานนั้นคือเลือดไม่มีอะ skill แบบเขาเรียกไงนะโดนเป็นอ่าเขาเรียกไงโดนเป็นสิริมงคลสักหน่อยได้ไหมเออป้อมมันลืมไปแล้วเหรอป้อมมันแตกแล้วเพื่อน มันเอาไม่ได้แล้วถูกต้องไหมถูกต้องไหม เออ เออยังไงยังไงเออยังไงโอ้โหแม่งได้หมดเลยว่ะแม่งเฮ้ยเฮ้ยมันมันได้ซิแต่ไม่ได้ฆ่าเลยอ่ะถือว่าจะบอกว่าใครฆ่าก็ได้ก็เถอะแต่คือแบบเราในใจเราก็ยังหวังหวังฆ่าถูกต้องไหมเฮ้ยเดี๋ยวเราเอาป้อมกลางก่อนนะเคลียร์ก่อนเคลียร์ให้มันแตกก่อน ขังขังมาดีขังมาดีไม่สนไม่สนไม่สนกูตีป้อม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 เก่งมาก เฮ้ยนำเลยนำเลยเพื่อนกูไม่นำกูไม่นำอ่ะกู skill ไปรัวๆแล้วตี skill ใส่ใครไม่รู้อะเออสวยสุดยอด เบิ่ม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 เลยเออ เออเออ มันยังไงวะเออเออกูได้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 กูมีส่วนร่วมในการฆ่าและช็อตนี้ถือว่าแบ่งๆกันไป ทำไมไม่เหมือนกับที่พูดเมื่อกี้วะเดี๋ยวเราจะขึ้นบ้านเข้ากันนะช็อตนี้ เอา mega creep สักหนึ่งเลนก่อนเนาะให้มันชื่นใจสักหน่อย ไป creep ตีมัน ตีป้อมมัน เฮ้ย skill ไข่วะเนี่ยกูงงหมดแล้วเนี่ย <laughs> กูกูงงหมดแล้วเนี่ย skill ไข่ไปเอ้าแล้วก็โดดไปโดนรั้วตัน เอ้า shit กูทำอะไรกูทำอะไร เออเอายังได้ kill ด้วยเป็นไงล่ะเขาเรียกว่าเป็นแผนเทคนิคหลอกล่อต้มยำอะไรสักอย่าง เฮ้ยเหมือนเขารู้เรื่องเลยว่ะเมื่อกี้ผมบอกว่าเอา mega creep สักหนึ่งเลนให้แบบชื่นใจสักหน่อยเนาะแล้วเขาก็มาเอา mega creep กันกับเรา เฮ้ยเฉยเลยเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย กูตีอะไร ตีอะไรอยู่ เดี๋ยว ช่วยด้วย ไอ้ อ้า เดี๋ยว อย่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ยังไม่อยากตาย <laughs> ไม่อยากตาย กูตะตัก <laughs> เออ ตี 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 ตีไม่หยุดเลย โอ้ยทำไมน้องปูเขาโหดจังวะ ปูออกแท้งล้วน แต่คือแบบ โอ้โห เอา damage จากไหนเขาฆ่าไปห้าตัวแล้วนั่นน่ะ <laughs> ตังเจ็ดพันสองเอ้ย ตังนำเลยนั่นน่ะ ตังนำทั้งทีมเลยฮะ รวมถึงทีมเราด้วย โอ้ย เดี๋ยว น้องปูใจเย็นนั่น support เรานั่นน่ะ ต้องฆ่าน้องปูแล้วช็อตนี้ไม่ได้ มัน มันจะ มันจะดุร้ายไปไหมฮะ มันจะดุร้ายไปไหมบางทีอะ คิดว่าเป็น เฮ้ย เขารอดอีกแล้ว รอดได้ไง เฮ้ย เขาไม่รอดแล้ว เขาตายแล้ว โอ้ย เดี๋ยว โอ้โห แรง แรงมาก อ้อ อย่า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 เยอะ อย่าเยอะ จังหวะนี้กูต้องได้ฆ่า โอ้โห สวยสุดยอดไปเลย assist ล้วนไปเลย <laughs> assist ล้วนๆไปเลย ตีก่อนฮะ ตีเก็บ stat ห้า ห้า ห้าชาร์จก่อน เออ ตีครบห้าชาร์จแล้วก็ค่อยปล่อย skill อ่าสองไปฮะ เขาเรียกไง มันจะเพิ่ม damage มากขึ้นนะ ได้แน่นอนช็อตนี้ เออ สวยไปเลย เฮ้ย แล้วน้องซับเวลสิบสี่แล้วกูเวลสิบสามอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย ทำไม ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย มันไม่น่าจะเป็นอย่างงี้นี่นะ <laughs> เออ เอากุ้งคนเดียว เฮ้ย น้องซับยังเห็นคุณค่าของเราอย่างนั้นเหรอ นี่อัญเชิญเลย ไม่ใช่แปดหางแต่เป็นแปดขา ตีป้อมรัวๆ เออ สวยสุดยอด โอ้โห ตอนนี้ทีมเราเล่นดีมากเลยฮะ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเขา เขา เขาบวกกันอีกแล้วเหรอ บวกไม่บวกไม่รู้อะตอน ตอนเนี้ย มา skill ไม่เลงด้วย กูไม่เลงอะไรทั้งนั้นนะช็อตเนี้ย กูบอกแค่ว่ากูต้องได้ assist แล้วจังหวะเนี้ย เฮ้ย คิดจะบวกอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อย่า โอ้โห เกือบไปแล้ว โอ้โห ฆ่าได้ยังไงอะเนี่ยเมื่อกี้ เอากูไม่ได้ฆ่านี่หว่า <laughs> กูไม่ตาย ปัง <laughs> อะไรวะเนี่ย assist สิบตัวเลยเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลย <laughs> ไม่อยากจะเชื่ออะไรทั้งนั้น กูเป็น sup สี่แล้วเนี่ย เออ แล้วเขาฆ่ากันยับเลยอะแม้แต่น้องซับยังโหดอะ อุ้ย น้องซับโคตรเดือดเลยอะ <laughs> แล้วดูตัดมาที่ carry กูเล่นอะไรเนี่ย <laughs> เอ้ยจริงๆผมว่าผมเล่นได้ดีกว่านี้เว้ยแต่ว่ามัน อ่าเขาเรียกไงนะ มัน มัน มันกระตุกไง มันกระตุก มันกระตุก เออ มันกระตุก มันกระตุก คุณผู้ชมเชื่อผมว่า <laughs> มันก็ได้อยู่อะเนี่ย เราก็ไม่ได้ เออ คะแนนเราก็ไม่ได้ต่ำต้อยถูกต้องไหมเออ ทีมเราเล่นดีมากเลยว่ะ ผมชื่นชมเลยฮะ โอเคนะ part นี้ถือว่าสนุกสนุกไปนะ <laughs> ฟุตากุจินะ น้องคนนี้นั่นเองนะ นี่ฮะ ร่างแรกเป็นร่างนี้นะ ซึ่ง อ่า part ที่แล้วที่ผมเล่นซาโตริก็น่าจะเห็นกันแล้วนะ น้องคนนี้นะ น่ารักอยู่นะ เออ ผมเคยเห็นน้องเขาออกมาในในการ์ตูนของโอมิจิด้วยนะฮะ อืม นะทำทำตัวละครน้องมาค่อนข้างน่ารักเลยนะฮะ โอเค เรามาดู skin กันก่อนแล้วกันนะ skin น้องเขาก็มี skin ย้อมสีนะ แล้วก็นะอันนี้ร่าง อีโว นะฮะ แล้วนี่เป็นร่างน้องแมว แล้วนี่เป็นร่างที่ผมมีนะ ผมจำไม่ได้ว่าผมแลกมายังไงนะ แล้วก็นี่ skin ย้อมสีน่าจะย้อมสีมาจาก skin นี้นะฮะ โอเค ถ้าผมใช้ skin แรกเป็นหลักแล้วกัน ผมมาดูกันว่าเราจิ้มน้องแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ จิ้ม จิ้มหนึ่ง จิ้ม จิ้มตรงไหนอีก จิ้ม น่ารักนะเนี่ย <laughs> เด็กคนนี้แล้วจิ้มตรงไหนอีกฮะผมผมผมว่าผมปลดล็อกท่าพิเศษแล้วนะเฮ้ยนี่ไงท่าพิเศษ ใช่หรือเปล่าท่าไหนท่าพิเศษไม่รู้อะผมไม่แน่ใจ เออน่าจะท่าที่เขินๆเมื่อกี้น่าจะท่าพิเศษนะ น่าจะหมดละนะฮะ <coughs> โอเคเรามาดูฉากตอนที่อ่าถ้าน้องได้ เอ็ม วี พี น้องจะโชว์ยังไงนะฮะ เอา <laughs> กระต่ายน้องหายหมดเลย พี่มือข้างหลังเขาหยิบกระต่ายน้องไปหมดเลยนะแต่ skin แต่ละ skin บางบางทีมันก็อ่า โชว์ท่า เอ็ม วี พี ไม่เหมือนกันนะเออผมผมกะจะบอกหลายรอบแล้วแต่ทุกครั้งที่ที่ทำคลิปออกมานี่คือลืมหมดเลยนะเออไม่ได้บอกเลยเนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยฮะเออ มันก็จะมีอ่าแอนิเมชันแตกต่างกันไปนะไม่เหมือนกันนะครับ อืมว่าจะบอกหลายรอบแล้ว <laughs> ไม่ไม่ไม่ได้บอกนะเออแต่คงจะโชว์ทุกอันไม่ได้ก็โชว์แค่ skin แรกไปแล้วกันเนาะ โอเคแล้วเรามาอ่านประวัติกันบ้างนะดูซิว่าประวัติรอบนี้น้องเขาจะเป็นยังไงนะฮะยาวหรือเปล่า ไม่ยาวนะฮะ <coughs> แล้วก็เหมือนจะเป็นบทสนทนาอีกแล้วอย่างนั้นเหรอเป็นบทสนทนาอีกแล้วนะฮะภิกษุเฒ่าเหรอกับน้องฟุตากุจินะคุยกันนะครับโอเคมาเริ่มอ่านกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นบทสนทนาผมเลยไม่ต้องอะไรมากเนาะ <coughs> ต้องดัดเสียงไหมฮะพุทธเฒ่าพุทธเฒ่านี่ต้องเป็นแบบพุทธเฒ่าภิกษุเฒ่านี่ต้องเป็นแบบเสียงแก่ๆหน่อยป่ะโอเค ภิกษุเฒ่าพูดนะครับสาวน้อยตรงนั้นน่ะโปรดหยุดฟังอาตมาสักหน่อยได้ไหมมันเสียงแก่หรือเปล่าวะ <laughs> ฟุตากุจิพูดนะครับอ่าท่านพุทธเฒ่าเป็นอะไรไปเหรอภิกษุเฒ่าพูดนะครับปกติแล้วน่ะใครดูแลเจ้าอย่างนั้นเหรอแล้วใครอยู่เป็นเพื่อนเจ้าฟุตากุจิพูดนะครับอ่าข้าอยู่คนเดียวมาตลอดเลยนะคนรอบข้างวันเวลาผ่านไปก็ค่อยๆหายไปทุกคนอยู่กับข้าได้ไม่นานหรอกภิกษุเฒ่าพูดนะครับว่าแล้วเป็นเพราะมันจริงๆด้วยทำให้เจ้าและคนรอบข้างของเจ้าไม่มีความสุขนะเสียงมันแปลกๆไหม <laughs> หรือผมอ่านแบบปกติดีกว่าวะฟุตากุจิพูดนะครับมันเหรอคะมันคือใครเหรอแมลงประหลาดหรือเปล่าข้ากลัวแมลงที่สุดเลยนะภิกษุเฒ่าพูดนะครับฮ่าฮ่าฮ่าจะว่าว่าเป็นแมลงก็ไม่ผิดหรอกฟุตากุจิพูดนะครับอ่างั้นอ่าท่านพุทธเฒ่าช่วยข้าไล่แมลงได้ไหมอ่ะภิกษุเฒ่าพูดนะครับเกรงว่าจะไม่ทันแล้วล่ะนะฟุตากุจิพูดนะครับอ่างั้นก็ทำไงดีอะภิกษุเฒ่าพูดนะครับมันก็เจ้ารวมร่างกันแล้วไม่ต้องกลัวแม้ข้าจะไม่มีวิธีไล่มันแต่ข้าทำให้มันอยู่อย่างสงบได้นะฟุตากุจิพูดนะครับอ่างั้นมันจะเจ็บไหมคะ <coughs> ไม่เคยดัดเสียงแล้วเปลี่ยนเสียงไปมาอย่างนี้มาก่อน <laughs> ภิกษุเฒ่าพูดนะครับเจ้าเป็นห่วงมันอย่างนั้นเหรอเจ้ากลัวแมลงมากไม่ใช่หรือไงฟุตากุจิพูดนะครับอ่า ถ้ารวมเป็นร่างเดียวกับข้าแล้ว มันก็จะอยู่กับข้าตลอดไปนี่ เป็นเพื่อนกับข้าใช่ไหม ถ้าเพื่อนข้ารู้สึกเจ็บแล้วก็ข้าก็จะต้องเสียใจใช่ไหม อุ้ยน้องทำไมคนดีจัง ภิกษุเฒ่าพูดนะครับ <laughs> ช่างเป็นเด็กดีเสียจริง ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก มันไม่ทำร้ายเจ้าหรอก ไม่เจ็บแน่นอน สาวน้อย ถ้าเจ้ารักษาความดีนี้ได้ตลอด ก็ไม่เสียแรงที่ข้ามาในครั้งนี้ เจ้าตื่นมาแล้ว เจอคนที่มาหาเจ้าช่วยบอกเขาทีว่าเขาต้องเดินทางส่วนที่เหลือด้วยตัวเอง กูดัดเสียงคนแก่ไม่ได้ <laughs> ขอโทษ ดัดเสียงคนแก่ไม่ได้ขอโทษ ผู้ตาโกจิพูดนะครับ ท่านผู้เฒ่า อ่า รู้สึกผ่อนคลายมากเลย แต่ว่าทำไมข้าถึงร้องไห้นะ เอ่อ งงส่วนที่ผู้เฒ่าพูดอันสุดท้ายนะ ที่บอกว่าสาวน้อยถ้าเจ้ารักษาความดีนี้ได้ตลอดก็ไม่เสียแรงที่ข้ามาในครั้งนี้ เจ้าตื่นมาแล้ว เจอคนที่มาหาเจ้าช่วยบอกเขาทีว่าเขาต้องเดินทางส่วนที่เหลือด้วยตัวเอง หมายความว่าพระคนนี้เขาตายเหรอ เขายอมเหรอ ใช่ป่าวะ หรือโดนไอ้ตัวข้างหลังหัวน้องกินไปแล้ววะ หรือยังไงวะ เอ่อ ที่น้องฟุตาคุจิเป็นห่วงปากข้างหลังอะที่เป็น เป็น เป็นเหมือนแมลงอะก็คือเหมือนประมาณว่ากาฝากประมาณนี้ป่ะ เออ ประมาณแบบกาฝากที่แบบเป็นปีศาจที่อยู่ติดกับน้องตลอดอะไรเงี้ย จะบอกว่าเป็นแมลงก็ไม่ผิดนะ เพราะว่าอยู่กับน้องตลอดนะครับนะ อ่า พระคนนี้เขาก็พูดว่าจะบอกว่าเป็นแมลงก็ไม่ผิดนะ แต่น้องก็ยังสงสารนะครับ แล้วก็บอกประมาณว่า อ้าว เขาอยู่กับหนูตลอดเลยใช่ไหม แสดงว่า อ่า เขาก็เปรียบเหมือนเพื่อนของหนูนะสิ อ่า ก็ไม่อยากให้ไอ้ตัวปีศาจที่อยู่ข้างหลัง อ่า น้องเจ็บนะครับ ก็คือก็ต้องเข้าใจนะครับว่าตามเนื้อเรื่องน้องน่าจะไม่มีเพื่อนเลยนะครับ เออ คนรอบข้างน้องที่แบบใครมาอยู่ใกล้น้องก็กลัวน้องนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวปีศาจข้างหลังนี่แหละนะครับ แต่น้องอ่ะไม่รู้เรื่องเลยนะ ไม่รู้ ไม่ ไม่รู้อะไรเลยอ่ะ เออ คือน้องไม่รู้อะไรเลยนะครับ ว่ามีไอ้ตัวปีศาจนี่ นี่เกาะอยู่นะครับ คือน้องพยายามจะหาเพื่อนแล้วก็พยายามจะเข้าหาคนนะครับ แต่ว่า เออ ทุกคนกลัวน้องหมดเลยนะครับ น้องก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยเกิดมาเหมือนแบบไม่มีเพื่อนเลยนะครับ ขนาดกลัวแมลงหรือปีศาจนะครับ น้องก็ยังคิดว่าไอ้ตัวปีศาจที่อยู่ข้างหลังเนี่ย ขนาดน้องคิดว่าเป็นแมลงนะ น้องก็ยังคิดว่า เออ จะมีแมลงเป็นเพื่อนก็ยังดีอะไรประมาณนี้นะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้ปีศาจตัวนี้ต้นตอเป็นยังไงนะครับนะ ส่วนพระคนนี้ผมก็ไม่แน่ใจแล้วสิว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับ คือผมไม่ค่อยเข้าใจไอ้บทสนทนาส่วนข้างหลังไอ้ข้างล่างเท่าไหร่นะ ใครที่เข้าใจหรือว่ามีเนื้อหาอ่าเพิ่มเติมหรือว่ารู้เรื่องเกี่ยวกับปีศาจตัวนี้เพิ่มเติมจะเอามาพูดเอามาแบ่งปันกันก็ได้นะครับนะ โอเคก็จบไปก่อนแล้วกันนะครับเกม onmyoji arena นะครับนะถ้าเกิดว่าใครชอบนะก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็กดติดตามนะครับถ้าอยากจะแบ่งปันก็กดแชร์นะครับมีอะไรอยากสอบถามหรือว่าอยากจะติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับหรือว่าอยากจะ request เกมอะไรหรือว่าอยากอยากจะแนะนำให้เล่นตัวละครอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเช่นกันนะครับอ๋อแล้วก็ฝากเพจ Facebook ไว้ด้วยกันนะครับเพจมีชื่อโอโยนะครับพิมพ์ไปตามชื่อช่องก็ได้นะครับหรือว่าจะพิมพ์ไปว่าแฟนเพจโอไวก็ได้ขึ้นเหมือนกันนะครับในนั้นก็จะแชร์เกี่ยวกับคลิปเกมนะครับแล้วก็เอ่อลงเกี่ยวกับการ์ตูนนะครับเป็นการ์ตูนสั้นเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของตัวละครสมมุตินะที่ผมสร้างขึ้นมานะครับเป็นมาสคอตของช่องนั่นเองนะครับใครที่สนใจก็ฝากไปติดตามด้วยละกันนะครับนะถือว่าช่วงนี้จะคิดไม่ค่อยออกกันเพราะช่วงนี้คิดไม่ออกจริงนะแต่นั่นแหละฮะก็ไปติดตามได้นะครับเพราะว่ายังไงก็เป็นเพจที่อ่าส่วนหนึ่งก็เอาไว้พูดคุยกันนะแล้วก็อ่าผมก็อาจจะมีแชร์หรือว่าโพสต์อะไรลง เอ่อเล่นๆพูดคุยกับคนดูด้วยนะครับนะก็เข้าไปดูได้นะครับโอเคก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีฮะ
でだよ。次はわらわら笑いましょう。君としてそしてダンシン追いかけ。になったら明日も。